สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นายอีกแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ นำมาฝากคนรักนกหงส์หยกนะคะ สำหรับพี่ๆน้องๆนะคะ ท่านใดที่ต้องการจะเพาะพันธุ์นกหงส์หยกให้แบบว่า ออกลูกมาสมบูรณ์ แข็งแรงนะคะ เราก็ต้องมีการจัดเตรียมอะไรหลายๆอย่างเลยนะ สิ่งแรกเลยก็คือการ คัดสรรพ่อแม่พันธุ์ค่ะ พ่อแม่พันธุ์จะต้องสมบูรณ์เนาะ สดใสร่าเริงดูจากดวงตาต้องใสๆ ขนจะต้องเป็นมันนะคะ ไม่หยองไม่ฟูนะคะ แล้วก็จะต้องไม่เป็นสายพันธุ์เดียวกันเนาะ เราจะต้องนำมาจากคนละที่กันเลยนะคะ สิ่งต่อไปที่จะต้องจัดเตรียมก็คือในเรื่องของรังนกนะคะ แล้วก็กรงนกเนาะว่ามีความปลอดภัยพอหรือเปล่านะคะ เพื่อที่เขาจะได้ออกลูกออกหลานให้เราได้อย่างแบบว่าสมบูรณ์ดกด้วยนะคะ จัดเตรียมน้ำอาหารให้พร้อมนะคะ ก่อนที่จะนำนกเข้าไปสู่รังผสมกันนะคะ รังก็จะมีสองแบบให้เราเลือกเนาะ จะเป็นลูกมะพร้าวแห้งๆ หรือเป็นกล่องรังนกก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ สำหรับกล่องก็จะต้องมี อ่า ตะข่ายรองพื้นนะคะ ไม่ให้เขาลื่น ไม่ให้แบบว่าลูกนกขาถ่างเนาะ หรือว่าจะเป็นลูกมะพร้าว ลูกมะพร้าวจะต้องใหญ่นะคะ นกจะได้ไม่เบียดกันเนาะ แล้วอย่าลืมนะ นอกจากอาหารแล้วนะคะ เราจะต้องมีแคลเซียมนะ นั่นก็คือกระดองปลาหมึกหรือว่าเปลือกไข่บดก็ได้นะคะ เพราะว่า แม่นกเนี่ยเขาก็ต้องนำแคลเซียมเนี่ยไปใช้ในการสร้างไข่ แล้วก็ช่วยให้พ่อแม่พันธุ์แล้วก็ลูกของเขาเนี่ยมีกระดูกที่แข็งแรงนะคะ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็จับพ่อแม่นกเข้ากรงผสมพันธุ์ได้เลยค่ะ แล้วด้านในของกรงนกนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมหาของเล่นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติเนาะ จะเป็น อ่า กิ่งไม้ธรรมชาติเอามาแบบว่าวางให้เขาได้บินเกาะผ่อนคลายความเครียดของเขานะคะ มีกระจกไว้ให้ส่องนะคะ หรือจะมี อ่า อ่างน้ำเล็กๆไว้ให้เขาได้อาบน้ำนะคะ ก็จะช่วยให้พ่อแม่นกเนี่ย มี อ่า บรรยากาศดีแล้วก็สดชื่นไม่เครียดเนาะ ถ้าพี่ๆน้องๆเลือกได้นะคะ อยากให้กรงนกเนี่ยมีขนาดใหญ่สักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาบินไปบินมาแล้วก็อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ อากาศถ่ายเทได้สะดวกในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่ให้ลมแบบว่าพัดใส่แรงๆนะ คือมีลมพัดผ่านบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ คือว่าไม่อยู่ในที่แจ้งเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้ร้อนแล้วก็โดนลมแรงๆก็ไม่ดีนะคะ คือประมาณว่าให้มีแสงแดดผ่านเข้ามาบ้างนะ เพื่อที่จะให้นกได้รับวิตามินดีเนาะจ้า พี่นาก็นำมาแบ่งปันกันสำหรับใครที่รักนกหงส์หยกเหมือนกันและต้องการที่จะขยายพันธุ์นกเนาะ ก็เป็นอ่าความรู้เล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์จริงที่พี่นาเลี้ยงนกมาประมาณสิบกว่าปีได้แล้วนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมเนาะ มีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ พี่นาว่างก็จะเข้ามาตอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ